สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ตรงท้องทุ่ง บ้านแม่สุขอำเภอแม่ใจนี่มาเที่ยวท้องทุ่งนาเตรียมทำเตรียมเตรียมดำนาอีกแล้วมาให้กำลังใจลุงนนท์ลุงนนท์เจ้าของรถไถเนี่ย วันนี้แกมาทั้งไถทั้งปั่นเลยวันนี้อีกพรุ่งนี้น่าจะหว่านมั้ง อันนี้ไถ ไถไถก่อน เอ๊ะปั่นนี่ เออน่าต้องปั่นอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวต้องสอบถาม ผู้รู้ก่อนผู้รู้ก็ไม่มาอยู่ตรงนี้ด้วยผู้รู้ก็อยู่บนรถน่น <laughs> เดี๋ยวต้องเข้าเราต้องเข้าไปดูใกล้ๆ สมัยนี้ก็ทำงานทำนาทำไร่ทำสวนก็สบายสบายโดยเฉพาะการทำนาทุกวันนี้โน่นเลย โน่น รถตรงแทงเกอร์จัดการเรียบร้อย เสียงดังหน่อยนะครับทุกคน อันนี้นาเขานะไม่ใช่นาเรา อ๋อ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าไถ เขาเรียกไถรอบที่สองนะ เออพร้อมที่จะหว่านแต่พรุ่งนี้น่าจะเป็นการการเขาเรียกปั่นคราดอะปั่นแล้วปั่นแล้วก็ปั่นกบ เดี๋ยววันนี้ต้องถามเขาก่อน ดินมันเป็นดินทรายปนเหนียวอะมันเหนียวเหนียวแต่ว่ามันมันค่อยจะอุ้มน้ำนะแถบเนี้ย พอแล้งก็แล้งฝนหยุดตกไม่กี่วันนี้ก็แห้งเลยแหละ เออเขาก็ทำได้เนาะดินขนาดนี้ดินเหนียวอย่างเงี้ยก็ยังรถยังทำงานได้อยู่เนี่ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ย สุดยอดเลย วันนี้พามาดูนา เห็นอย่างนี้ก็ดำนาเป็นอยู่เด้อ โอเคขอบคุณครับผม พามาดูคนไถนาวันนี้ คนชินตาอาจจะชินคนไม่ชินก็ตื่นเต้น ขอบคุณนะครับผม